สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กัลมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามแล้วนะคะ คุณแม่ที่ เอ่อ ขอคำปรึกษาพี่กัลมาทางเพจนะคะ และยังไม่ได้รับคำตอบค่ะ สามารถมาถามได้เลยในไลฟ์นะคะ สำหรับ สำหรับวันนี้นะคะ ใครยังไม่ได้รับคำตอบจากพี่กัลไหมคะ ลูกอายุเท่าไหร่ถึงไม่ต้องยกหัวสูงหลังให้นมนะคะ เอาจริงๆถ้าพลิกคว่ำพลิกหงายได้ไม่ต้องแหละนะคะ เหมือนต้องอุ้มเลยอย่างเงี้ยแหละ อุ้มเลยก็เลิกเลิกหลังจากที่ลูกเริ่มพลิกคว่ำพลิกหงายได้เอง ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องอุ้มเลยแล้วก็ประมาณ สี่ห้า เดือน หก เดือนนะคะ ประมาณนี้เนาะ เออแม่ติดโควิด ยาต้านโควิดให้นมลูกได้ไหม ให้งดก่อน ฟาวิ ฟาวิพิราเวียเนี่ย เวลาที่เราให้แม่ให้นมกิน ให้งดนมแม่นะคะ หลังจากหยุดยา สมมติกินยาห้าวันนะคะ กินยาห้าวัน หลังจากกินยาครบโดสเนี่ย ให้ปั๊มนมทิ้งอีกสองวัน ถึงจะกลับ กลับมาให้ลูกกินนมได้นะคะ หรือถึงจะเอานมให้ลูกกินได้นะคะ ฝังยาคุมแต่ประจำเดือนไม่มาจนลูกได้ห้า หนึ่งปีห้าเดือนแล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ฝังยาคุมเนี่ย บางคนไม่มีประจำเดือน บางคนประจำเดือนมากับกระปอยนะคะ หรือบางคนก็มีประจำเดือนปกติ ซึ่งสิ่งที่ควรทำคือการตรวจ follow up สุขภาพภายในของผู้หญิงเนี่ยทุกหนึ่งปีค่ะ ถ้าแม่กับลูกเป็นโควิดพร้อมกันจะอยู่ด้วยกันได้ไหม ได้ค่ะ ยกเว้นว่าคนใดคนหนึ่งอยู่ ไอ ซี ยู นะ ควรเลิกแพมเพิร์สลูกเมื่อไหร่ เลิกเมื่อพร้อม แม่พร้อม ลูกพร้อม ลูกรู้จักฉี่อึนะคะ แม่มีเวลาฝึก และพร้อมที่จะเก็บ เก็บเช็ดฉี่อึลูก โดยที่ถ้าเรา คือเวลาที่เราจะเลิกเนี่ย มันจะต้อง อ่า เริ่มจากมื้อหรือรอบกลางวันเนี่ยก่อนนะคะ ซึ่งถามช่วงเวลาเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องขวบหนึ่งสองขวบนะ เอาที่แม่พร้อมแล้วก็ลูกพร้อมนะคะ หมายความว่าคือแม่ต้องพร้อมที่จะรับมือในการฝึก แล้วก็ลูกเนี่ยสามารถแบบบอกฉี่บอกอึ รู้จักฉี่รู้จักอึได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเริ่มเร็ว สมมติว่าแม่จะเริ่มสักประมาณขวบกว่าๆเนี่ย แม่เริ่มอย่างเงี้ย ถ้าแม่เริ่มเนาะ มันก็จะยิ่งทำให้การเลิกเนี่ยมัน มัน มันก็ง่าย ฝึกเขาเข้าห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาบอกฉี่บอกอึได้ก่อนนะคะ ให้เขารู้จักอะ เริ่มจากการถอดกางเกงอยู่บ้าน เอ๊ะ ถอดผ้าอ้อมสำเร็จรูปตอนกลางวันก่อนเลยแล้วกัน จะได้รู้จักฉี่จาก จากอึค่ะ ลูกสามเดือนสิบห้าวันนอนดึกค่ะ แก้ยังไงดีคะ เออ แก้โดยการปรับเวลานอนให้กับลูกโดยการปลุกเช้า วันนั้นปลุกเช้า กลางคืนก็จะได้เข้านอนเร็ว หลังสี่โมงเย็นไม่ให้นอนนะคะ ต้องตื่นแล้วนะ หลังสี่โมงเย็นห้ามหลับนะคะ ก็จะได้นอนหัวค่ำ อาการของเด็กแรกเกิดแพ้นมวัวเป็นยังไง แรกเกิดออกมานี่มันจะยังไม่รู้นะคะ พอมาเลี้ยงและได้รับนมวัวจากไม่ว่าจะเป็นนมวัวผ่านนมแม่หรือการกินนมวัวเองก็ถึงจะเริ่มเห็นอาการนะคะ โดยอาการทั่วไปมันจะเป็นแบบมีหลายระบบรวมกันนะคะ จะมีผื่นร่วมกับหายใจคืดค่าหรือว่ามีผื่นร่วมกับถ่ายอุจจาระเป็นเลือดอะไรอย่างนี้ค่ะ ถ้ามีผื่นอย่างเดียวนี่ยังไม่ใช่นะคะ จริงแล้วเด็กโอกาสในการแพ้เนี่ยไม่ได้เยอะไม่ต้องกังวลมากนะคะให้นมลูกมา สิบเอ็ด เดือน เป็นคุณแม่สายปั๊มล้วนนะคะ ควบคู่กับอาหารสามมื้อ จำเป็นไหมต้องเสริมนมผง เพราะมีหลายคนบอกว่านมแม่สารอาหารไม่เพียงพอ ต้องเสริมนมผง เดี๋ยวลูกไม่โต ไม่จำเป็นนะคะ นมแม่ยังคงมีสารอาหารที่เหมาะสำหรับลูกตามช่วงวัยนะคะ นมผงไม่ต้องเสริมเลย เพราะแม่ สิบเอ็ด เดือนแล้ว พอหนึ่งขวบปุ๊บ อาหารหลักของลูกจะมาจากข้าวสามมื้อที่ให้กิน นมเป็นแค่อาหารเสริม แม่ก็ให้ ถ้าแม่มีนมแม่ แม่ยังคงให้นมแม่แต่ถ้านมแม่ไม่พอแม่ไม่ต้องเสริมนมผงค่ะ แม่ก็ให้กินนม ยู เอช ที ไปเลยหลังหลังหนึ่งขวบ นม ยู เอช ที หรือนมกล่องนะคะ อันนั้นเลยนะคะ แม่ต้องมั่นใจในนมแม่นะคะ นมแม่ยังคงมีสารอาหารเพียงพอสำหรับลูกอยู่นะคะ เอ่อ อาหารมื้อแรกควรกินเวลาไหน จริงๆก็เน้นว่าเป็นมื้อที่ ที่แม่พร้อมทำก่อนนะคะ พร้อมทำพร้อมป้อน เพราะเราจะต้องคอยดูแลช่วยเหลือลูกเวลากินข้าวมื้อแรก และประเมินลูกนะคะอะไรบ้างที่ประเมินบอกว่าลูกพร้อมทานข้าว จะสังเกตว่าลูกอะเขาเริ่มแบบเหมือนมีน้ำลายสอเวลาเรากินอะ เวลาที่เรากินข้าวให้เขาดู เขาก็จะแบบทำปากตามเรา น้ำลายไหลอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชอบหยิบของเข้าปาก อันนี้เป็นพฤติกรรมที่บ่งบอกลูกพร้อมจะกินอาหารเนาะ ฉีดยาคุมกับทานยาแบบไหนดีกว่าคะ ฉีดมาแล้วอ้วนค่ะเออสมมุติว่าถ้าฉีดแล้วอ้วนแล้วอยากเปลี่ยน ถามว่าเปลี่ยนได้ไหมได้ คือถามว่าอะไรจะดีกว่ากันก็แต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกันนะ อืมนะคะ คุณแม่ลองแบบว่า ถ้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้ พอวันที่ครบฉีดอีกเข็มนึงแม่ก็เริ่มกินยาเม็ดแรกได้เลยค่ะ แผงแรกเม็ดแรกนะคะ โอเค อุ้ยหมดเวลาแล้วพี่กัลเลยเวลาสำหรับวันนี้นะคะ พี่กัลขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ สามร้อยหกสิบเจ็ด คนนะคะ ขอบคุณมากวันนี้ไปก่อนนะคะ ตอบคำถามเพลินเลยนะคะวันนี้พี่กัลต้องไปทำงานต่อนะคะ สวัสดีค่ะ